เสร็จแล้วค่ะ นมถั่วเหลืองยายนะคะ เท่านี้เราก็ได้กินน้ำนมถั่วเหลืองทำเองแล้วค่ะ มีอะไรเราก็ทำลงไป เราจะกินอะไรเราก็ทำเองนะคะ ปลอดภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายจะทำน้ำถั่ว น้ำเต้าหู้กินนะคะ อันนี้ยายแช่ไว้แล้ว เป็นเวลาครึ่งวันค่ะ แช่ตั้งแต่เช้า ตอนนี้ยายก็จะเอามาล้างนะคะ สูตรนี้วันนี้ไม่มีถั่วลิสงนะคะ ทำน้ำถั่วเหลืองล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ไม่มีทำนมถั่วเหลืองโดยเฉพาะเลยวันนี้ ธรรมดายายจะใส่ถั่วลิสงด้วย แต่สูตรนี้วันนี้ไม่มีค่ะ ตอนนี้ยายก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวยายจะไปกรองแล้วคั้นน้ำนะคะ วันนี้ยายใช้ถั่วเหลือง 1 กิโลค่ะ ใช้ 1 กิโลนะคะ เพื่อจะทำน้ำนมถั่วเหลืองไว้ทานค่ะ น้ำนมถั่วเหลืองดีนะ ใช้ลดความอ้วนก็ได้ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะใช้ผ้าบางกองนี้นะคะ แล้วก็คั้นน้ำเขาออกค่ะ ค่อยๆคั้นน้ำเขาออก ยายใช้ผ้าบาง2ชั้นนะคะวันนี้ ส่วนกากเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาปั่นอีกรอบนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ น้ำนมถั่วเหลืองค่ะ เดี๋ยวยายจะไปต้มนะคะ เวลาต้มต้องคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เขาตกตะกอนหรือเป็นไขนะคะ อันนี้นะคะได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูความเข้มข้นของเขาสักหน่อยสิว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ค่ะ คือความเข้มข้นของเขานะคะ เดี๋ยวยายจะไปตั้งน้ำนะตั้งไฟนะคะ แล้วก็คนเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราไม่คนเขาจะตกตะกอนนะคะ จะเป็นไข เวลาตั้งเราก็ต้องคนเรื่อยๆอันนี้ยายจะทำน้ำนมถั่วเหลืองกินนะคะ ถั่วเหลืองจริงๆเลย ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ก็ มีวิธียังไงก็ทำไปอย่างนั้นล่ะค่ะ แต่อีกสูตรหนึ่งถ้าทำกินแบบ ทำขายนะคะ ใส่ถั่วลิสงเขาจะมันมากเลย เขาจะข้นแล้วก็มันนะคะ เขาจะรู้สึกมัน คนไปเรื่อยๆนะคะ ที่เป็นฟองเราก็ช้อนเขาออกนะคะ ช้อนเขาออกนะคะ ช้อนเขาแล้ว เราจะไม่ใช้นะคะ เขาก็จะได้เอาแต่น้ำเต้าหู้อย่างเดียวนะคะ ช้อนเขาออกไปนะคะ เพื่อความหอมหวานนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ยายไม่มีใบเตย ยายก็ใช้น้ำมะลิใส่ลงไปค่ะ น้ำมะลิลงไปนะคะ เท่านี้เราก็ได้ความหอมแล้วค่ะ อย่างถั่วเหลืองครึ่ง ถั่วเหลือง1กิโล ยายจะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 200 กรัมค่ะ แต่ยายก็แล้วแต่ความหวานอีกแหละค่ะ ถ้ายายจะไม่กินหวานมาก ยายก็ไม่ใส่หวานนะคะ เดี๋ยวยายจะลองดูก่อนนะคะ เพราะยายจะไม่กินหวานมากนะคะ ช่วงนี้อายุมากแล้วนะคะ ก็ต้องรักษาสุขภาพ เพราะว่าความหวาน มันจะช่วยให้เราเป็นหลายโรคนะคะ ตอนนี้ เขาเริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วนะคะ ยายก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยจริงๆค่ะ เพื่อความ หวานนะคะ เพราะว่าถ้ากินจืดเลยมันก็ไม่อร่อยใช่ไหม มันก็ต้องหวานนิดหน่อย เพราะเราเป็นคนติดหวานอยู่แล้วไง จู่ๆจะมาลดเลยก็ไม่ได้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็บอกว่าอายุมากแล้วทำอะไรก็ต้องดูแลสุขภาพ แล้วก็ได้นมถั่วเหลืองไว้กินแล้วนะคะ ยายก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ วันนี้ยายทำน้ำนมถั่วเหลืองกินนะคะ